มีหมวดธรรมที่เหมาะแก่หัวหน้าผู้นำอยู่หมวดธรรมหนึ่งก็คือพรหมวิหารธรรมคือธรรมที่เป็นเครื่องอยู่ของผู้ที่เป็นหัวหน้าผู้ประเสริฐธรรมดาหัวหน้าหรือผู้นำก็ย่อมมีอำนาจการใช้อำนาจจะให้มันเป็นธรรมได้นั้นผู้นั้นก็ต้องมีธรรมธรรมนั้นก็คือพรหมวิหารธรรมนั่นเองพรหมวิหารธรรมนั้น มีสี่อย่างคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาข้อที่หนึ่งคือเมตตาเมตตาคือความรักความปรารถนาดีปรารถนาให้เขาเป็นสุขไม่เบียดเบียนไม่รังแกไม่กลั่นแกล้งข้อที่สองกรุณาคือความเอ็นดูสงสารอยากให้เขาพ้นทุกข์ให้เขาพ้นความยากลำบากข้อที่สามคือมุทิตาคือปรารถนาให้เขาอย่าได้พลัดพรากจากสิ่งที่เขามีความสุขมีความเจริญให้เขาอยู่ดีมีสุขและยินดีให้เขาอยู่ดีมีสุขนั้นและข้อที่สี่อุเบกขาอุเบกขานี้เป็นธรรมที่เป็นกลางธรรมดาแล้วนี่เมื่ออะไรต่อมีอะไรมันไม่เป็นไปได้เมตตาก็ใช้แล้วกรุณาก็ใช้แล้วมุทิตาก็ใช้แล้วก็ยังไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้เราก็ต้องวางใจเป็นกลางคือวางอุเบกขาคือว่ากันไปว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมคือเขาทำกรรมอย่างไรเขาก็ต้องได้ผลอย่างนั้นดังนั้นธรรมสี่อย่างนี้จึงเป็นธรรมที่จำต้องมีต้องเป็นในบุคคลผู้ที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำการใช้อำนาจของบุคคลที่มีอำนาจจึงจะเป็นอำนาจที่ถูกต้องเป็นธรรมและสมกับความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเอง